เร่งดำเนินการ กฤษณ์ ณรงค์เดชถูกกล่าวหาการยักยอกทรัพย์มรดกศาลชี้ไม่มีเจตนาเบียดบัง กรณีนี้เป็นประเด็นที่สร้างความกังวลในวงการบริหารทรัพย์สินและกฎหมายความสมบูรณ์ของชุมชน แต่ที่น่าสนใจคือศาลได้พิจารณาอย่างละเอียดว่าโจทก์มีหลักฐานเพียงพอที่จะยืนยันว่าจำเลยไม่ได้ทำตามหน้าที่ของผู้จัดการมรดก ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อการเข้าใจบทบาทของผู้บริหารในวงการมรดกอย่างชัดเจน จากกรณีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อฝ่ายโจทก์กล่าวว่าจำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกของคุณหญิงพรทิพย์ ณรงค์เดชได้โอนเงินจำนวนมหาศาลไปยังบัญชีส่วนตัวโดยไม่แจ้งให้โจทก์ทราบ ซึ่งโจทก์ตรวจสอบพบภายหลังและยื่นคำฟ้องต่อศาลศาลได้ตัดสินว่าโจทก์มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าจำเลยไม่ได้เจตนาเบียดบังทรัพย์สินในกองมรดกแม้ว่าจะมีข้อสงสัยในแง่ของการใช้ทรัพย์สินที่ไม่เหมาะสมแต่ศาลยังคงพิจารณาอย่างรอบคอบ ในชั้นไต่สวนมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าโจทก์มีสิทธิ์ในการรับมรดกและมีผลประโยชน์จากการจัดการทรัพย์สินของคุณหญิงพรทิพย์ขณะที่จำเลยในฐานะผู้จัดการมรดกถูกกำหนดให้ทำหน้าที่รวบรวมทรัพย์สินและแบ่งปันให้แก่ทายาทศาลได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานอย่างละเอียดและพบว่าไม่มีข้อพิรุธที่จะสนับสนุนข้อกล่าวหาจึงได้ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณารวมถึงกำหนดวันสอบปากคำและตรวจสอบพยานหลักฐาน การดำเนินคดีนี้สะท้อนถึงความสำคัญของกระบวนการทางกฎหมาย ในการจัดการทรัพย์สินมรดกซึ่งไม่ควรมีการเลือกปฏิบัติหรือใช้ทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแม้จะมีข้อพิพาทบางอย่างแต่ศาลยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาความสมบูรณ์ของสิทธิในทรัพย์สินที่ได้รับจากพ่อแม่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้บริหารและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในวงการนี้